คือทาสีสำหรับทากันน้ำดาดฟ้า ครับ สมัยใหม่ไม่ใช่เป็นสมัยก่อนครับ อาจารย์ก็คิดได้นะ ทากันน้ำเนี่ยแต่ไม่ได้เอามาประดิษฐ์ขาย ก็เสร็จเขาละครับเขาคิดทีหลังเขา ทำขายแล้ว สีอะคริลิก สีกันน้ำได้ กันรอยรั่วซึมดาดฟ้านะครับ เขาทำได้นี่ บริษัทเขาทำแล้ว สะดวกสบายครับ เนี่ย ทาเขาบอกให้ทา2เที่ยวคู่หนึ่ง ทา2เที่ยว นี่คือดาดฟ้าบ้านอาจารย์ ด้านล่างเขาก็ทำแล้วครับ ด้านล่างนี่ทาสีเทา ทำแล้ว เหลือหลายจุดที่ยังไม่ทำ เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ฉาบปูนขัดมันแล้ว ลงเทียนก็ลง ซิลิโคนเขาเรียก เนี่ยซิลิโคนดำๆเนี่ยไม่ได้ผล ซิลิโคนนี่ยังอายุมันน้อยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกมันได้ผลแต่ได้ผลอายุมันสั้น สู้ไอ้สีเทาๆแบบนี้ไม่ได้ในสีเทากับมีสี ไม่ใช่สีเทาก็คือ สีเขียวอะสวย สีเทาก็ดีสีเทาก็สวย อันเนี้ย สามารถกันได้ เขาการันตีมา8ปี8ปีเขาเขียนมาแล้ว8ปี สำหรับตากแดดตากฝนตากฟ้า ถ้าแช่ในน้ำนี่มันได้ เป็น 40-50 ปีก็น่าจะอยู่ได้แล้วมั้ง อยู่ในน้ำ พวกอะคริลิกมันทนมันเหมือนคล้ายๆ จะเป็นพลาสติกอยู่แล้ว พลาสติก กว่าจะย่อยสลายครับเป็น100 ปี ที่เขาว่ากันเนาะ อันนี้ต่างคนต่างคิดเนาะ ความรู้ ก็ทาไปเรื่อยๆแดดอ่อนๆลมแรงดี ร้อนจัดเลยกลางวัน ร้อนมาก ทาไม่ได้เลือกครับ ทาไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่าพร้อมงานพร้อมใช้งานนะ เขาไม่ได้บอกให้ผสมน้ำนะครับ คือทาได้เลย พื้นขอให้สะอาดสักหน่อย แต่ของอาจารย์ก็ได้แค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้เปื้อน ไม่ได้มีคราบของฝุ่นของตะไคร่น้ำมันสะอาดอยู่แล้วไง ส่วนมีตะไคร่น้ำมันเขายังทาทับเลยครับ ทาได้อยู่ อย่างเงี้ยสวยเลย ไม่มีตะไคร่น้ำนี่ทา อย่างสวย ไม่งั้นมันร่อนหมดนะครับ พื้นดาดฟ้าสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเป็นพื้นที่ผสมแล้วเทเอา ครับแต่สมัยใหม่ มันคือก็แล้วแต่ ของอาจารย์ก็มีสองส่วนส่วนดาดฟ้าเนี่ย คนสร้างเขาบอกว่าผมเทให้อย่างดีมันไม่ดีแล้วครับเทยังไงก็ไม่อย่างดี ถ้าอย่างดีคือเขาใช้ CPAC นี่เป็นซีเมนต์ผสมแบบอัดแรง เขามีน้ำยาอย่างดีกันรั่วกันซึมแล้วก็เด้งดึงเลยมันทนมากครับ ทนมากก็พูดไว้นะครับเป็นงานก็เรียกเกี่ยวกับช่าง อาจารย์ความรู้ก็ เป็นประสบการณ์แลกกันนะครับประสบการณ์ อันนี้ เรามีประสบการณ์แบบนี้ ส่วนท่านอื่นจะคิดเห็นยังไงก็ไม่ว่ากัน ครับ ไม่ว่ากันเพราะว่า กว่าที่จะคิดได้ขนาดนี้ใช้เวลา ถ้าใช้เวลาค่อนชีวิตแล้ว60 กว่าปี ต้องมีไอ้ แบบนี้ขึ้นมาสมัยก่อนไม่มี สมัยก่อนไม่มีอะคริลิกไม่มีสารที่จะมาทาดาดฟ้าโดยตรงแบบนี้มีเหมือนกันผสมเอา เดี๋ยวนี้มันสำเร็จไปแล้ว ผสมเอาก็ไม่ดีเท่านี้ อันนี้สะดวกสบาย สะดวกสบายแต่เงิน ใช้เงินเยอะหน่อย แต่มันสะดวก จริงๆผสมเอาได้ครับเนี่ย ผสมเอาได้ มีระบบ สายอากาศเขาเรียกอะไร สายล่อฟ้าสายดิน ครับอย่างดี ครับ ก็มีลูกยางปิด ฉนวน เชื่อมอย่างดีครับ รอยต่อ ปิดอย่างดี ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเลยเนี่ย